แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์ ลัคนาเมถุนกับเค้าโครงชีวิตปี 2568 ยังอยู่ในช่วงปฏิวัติใหญ่ค่าใช้จ่ายเหมาะใช้ชีวิตหลบมุมอึดอัดอีกนานแต่เริ่มพฤษภาคมเป็นต้นไปชีวิตเริ่มกระจ่างแจ่มใสด้วยงานที่แม้จะมีเกณฑ์ลบท้าทายแต่ไม่เหลือวิสัยที่จะรับมือและจับตาช่วงซ้อมรับความรุ่งโรจน์ทางเศรษฐกิจก่อนไปจัดเต็มปี 2569 แถมปี 2568 มีโอกาสได้แฟนหรือคู่ ภาพลัคนาสถิตราศีเมถุนกับดาวจรสำคัญที่ทำมุมกับดวงชะตาตลอดปี 2568 มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภตลอดปีมีเดินผิดปกติ พระเสาร์จร7เดินในกุมระหว่าง 1 มกราคมถึง 19 พฤษภาคม 68 เดินในมีน 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 68 มีเดินผิดปกติ เดินผิดปกติถอยหลังกลับเข้ากลุ่ม 24 สิงหาคม 68 วกกลับเดินหน้าในกลุ่ม 18 พฤศจิกายน อยู่ในราศีกุมถึงสิ้นปี 68 พระราหูจร 8 เดินในราศีมีน 1 มกราคมถึง 5 พฤษภาคม 68 เดินในราศีกุม 5 พฤษภาคมถึงสิ้นปี พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีพฤษภ 1 มกราคมถึง 13 พฤษภาคม 68 เดินในราศีเมถุน 13 พฤษภาคมถึง 1 ตุลาคม 68 เดินในราศีกรกฎ 1 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคม 68 เดินผิดปกติ วกกลับเข้าเมถุน 23 ธันวาคมถึงสิ้นปี 68 ในบรรดาเกณฑ์บวกลบที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ตลอดปี 2568 คาดว่าเกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในชีวิตท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมถุน ทำนายตามลัคนาเท่านั้นโปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทแบบชาวราศีโดยภาพใหญ่เพราะแต่ละท่านมีรายละเอียดของจุดตั้งรับในชีวิตไม่เหมือนกันแม้แต่ฝาแฝดคลานตามออกมา คาดมีอาการดังนี้ 1. เกณฑ์ชวนอึดอัดยังอยู่ในระยะ 7 ปีเริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม 2565 ที่จะต้องปฏิวัติใหญ่ค่าใช้จ่ายอีกทั้งเป็นระยะระยะที่ทางชีวิตจะคล้ายอึดอัดถูกกดดันหรือต้องอยู่แบบลึกลับหรือที่ห่างไกลจุดเกิดหรืออยู่บ้านก็หมกตัวหรือบางท่านมีศัตรูลับเกิดแบบไม่รู้ตัวที่ออกได้หลายทางหรือมีช่วงถูกขัดขวางหรือถูกจำกัดเสรีภาพหรือบางช่วงไม่ลงรอยกับนายหรือบางช่วงเกิดถ้อยคำเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกใส่ร้ายขนาดซึมเศร้าหรือตั้งกรรมการสอบโดยไม่รู้ตัวก็มี มุมดาวอย่างนี้น่าจะใช้ชีวิตแบบเงียบๆอย่าให้ใครจับทางถูกหากจะหาโชคลาภและความสำเร็จควรจะหาจากสิ่งหรือที่ลึกลับห่างไกลหรือต่างประเทศหรือสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นเช่นบางท่านค้นหาตัวยาเป็นต้นหรือให้อยู่แบบโลโปรไฟล์ไปจนกว่าจะกรกฎาคม 2572 จากนั้นทางชีวิตจะสว่างตื่นเต้นเร้าใจขึ้น 2. เกณฑ์ลบมากกว่าบวกต่อเนื่องจากปีที่แล้วเน้นไปที่งานและคู่ครองหรือหุ้นส่วนมีส่วนน้อยยกเว้นตั้งแต่ต้นปีถึง 13 มีนาคม 2568 หัวหน้าเทวดาประจำตัวยังเหมือนติดคุกแผ่บารมีช่วยพวกท่านไม่ออกเพิ่มความอึดอัดให้เสียชีวิตเสียทรัพย์ฆ่าคนกระจัดกระจายขึ้นไปอีกตามโฉลกทรัพย์วิบัติฆ่าคนพลัดกระจัดกระจายเช่นบางท่านถูกคู่ครองหรือหุ้นส่วนทรยศหักหลังบางท่านพลัดพรากกับคู่ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันนานก็ต้องทางใครทางมันหรือบางท่านอกหักหรือถูกตั้งกรรมการสอบหรือโยกย้ายงานตกงานเอาดื้อๆก็มีเป็นต้นส่วนด้านบวกมีโอกาสได้ผลดีจากการทำงานโดยใช้นโยบายลึกลับปกปิดได้ผลดีมีชัยชนะต่อศัตรูแต่ก็นั่นแหละคือการเงินไม่สู้จะดี 3. เกณฑ์ทั้งบวกและลบผสมกันตั้งแต่ต้นปีถึง 19 พฤษภาคม 2568 คือพวกท่านจะยังหาลาภได้แต่ประเด็นคือมักจะรักษาไว้ไม่ได้ตามโฉลกหาลาภได้แต่เก็บไว้ไม่ยืนยงเช่นหางานได้แต่ทำไม่รอดเกณฑ์นี้ยังมีโอกาสที่สมาชิกในครอบครัวป่วยหรือจากไปถ้าด้านบวก จะทำให้พวกท่านได้โชคจากมรดกหรือของเก่าๆ 4. ผสมโรงผันผวนในงานเกณฑ์บวกเรื่องพอๆกับลบคือตั้งแต่ต้นปีถึง 5 พฤษภาคม 2568 แม้จะหงุดหงิดรำคาญงานหรือกิจการตามโฉลกจะรำคาญคนสามานจะหมายปองแต่ก็มีความโชคดีแฝงมาเช่นนายหาเรื่องออกจากที่หนึ่งก็ได้งานที่ใหม่หรือตกงานก็มีคนช่วยหรือได้งานใหม่เป็นต้นก่อนที่เกณฑ์นี้จะจบลง 5. เกณฑ์บวกมากกว่าลบตั้งแต่ 5 พฤษภาคมถึงสิ้นปี 2568 มีเกณฑ์ได้ลาภชั่วหรือได้จากสิ่งที่แย่มาก่อนแล้วหรือได้อะไรแล้วมีปัญหาตามมาแต่ระวังผู้สูงอายุใส่ร้ายตามโฉลกได้ลาภชั่วผู้เฒ่าตัวกล่าวมายาเช่นหลุดเครดิตบูโรหรือถูกญาติผู้ใหญ่นินทาว่าร้ายเป็นต้นข้อคิดสำหรับเกณฑ์นี้คืออย่างน้อยก็เป็นลาภ 6. เริ่มค่อยๆโล่งเฮสว่างไสวกับเกณฑ์บวกแบบอ่อนๆหรือรวยระรินเริ่ม 13 พฤษภาคมถึง 1 ตุลาคม 2568 เมื่อหัวหน้าเทวดาประจำตัวออกจากห้องขังมาคอยแผ่บารมีคุ้มครองดวงชะตาอำนวยโชคชัยให้ด้านการงานที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆมีคนสนับสนุนหรือเดินทางไปดูงานต่างประเทศหรืออาจได้คู่ครองหรือแฟนแนวไม้หรือลูกเกณฑ์นี้จะส่งผลสั่นสะเทือนให้ชีวิตพวกท่านในเชิงบวกหากมีคนหาเรื่องผู้ใหญ่กว่าจะช่วยตามโฉลก ผู้มีศักดิ์จากปีทา ภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงอีกเช่นกันจากเกณฑ์นี้หากมีเกณฑ์ลบสาหัสรอเกิดในชีวิตจะพอช่วยลดเหลือเพียงลบหากลบจะเป็นลบน้อยและหากลบน้อยจะปัดเป่าไปได้ตามโฉลกผิดสัพพเคราะห์มาดหมายให้โทษแก่ลัคนาหลายพฤหัสบดีให้คุณก็อาจคุ้มภัย 7. ไม่ว่าก่อนหน้านี้งานจะเข้ามาตามข้อ 6 แต่ก็มีเกณฑ์ลบซ้อมย่อยรับมือเดือดร้อนเพราะศัตรูใหญ่รบกันในวงงานกิจการกงสีและระวังพ่อแม่ป่วยหรือจากไปรวมทั้งฟืนไฟ ระหว่าง 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 ตามโฉลกให้เกรงไฟศัตรูใหญ่จะทำนรงค์เกณฑ์ที่แทรกมานี้เป็นเพียงหนังตัวอย่างเพราะของจริงจะมาปี 2569 ก็ลองทนไปเพราะเป็นไปได้ที่พวกท่านอาจจะถูกย้ายงานหรือสลับหนักกว่านั้นคือตัดใจหางานใหม่ก็ไม่ว่ากันถ้าออกแนวบวกจะได้งานเก่าทำ 8. กลับมาที่เกณฑ์ทั้งบวกและลบผสมกันตั้งแต่ 24 สิงหาคมถึงสิ้นปี 2568 คือพวกท่านยังจะกลับหาลาภได้แต่ประเด็นคือมักจะรักษาไว้ไม่ได้ตามโฉลกหาลาภได้แต่เก็บไว้ไม่ยืนยงเช่นงานหาได้แต่ทำไม่รอดอีกทั้งเกณฑ์นี้มีโอกาสที่สมาชิกในครอบครัวป่วยหรือจากไปถ้าด้านบวกเกณฑ์นี้จะทำให้พวกท่านได้โชคจากมรดกหรือของเก่าๆ 9. ซ้อมรับเกณฑ์บวกแบบโดดเด่นเจิดจ้ามากเรื่องเงินมียกเว้นส่วนน้อยจะร้ายมากระหว่าง 1 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคม 2568 ทั้งจากงานหลักหรือหนี้สินหรือของเก่าหรือของตายหรือมรดก เคยเห็นระยะนี้เพื่อนที่เคยยืมเงินไปนานตั้งแต่ปีมะโวตีเช็คกลับมาเพิ่มให้หลายเท่าจากที่ยืมไปก็มีและเกณฑ์นี้หากมีศัตรูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับเงินเป็นระยะที่จะถูกขอคืนดีเช่นธนาคารที่เคยเหนียวหนี้กลับปล่อยเงินกู้ให้สิ่งที่ต้องระวังจากเกณฑ์นี้คือพวกท่านอาจเสียเงินไปกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของบริวารทั้งหลายในชีวิต 10. กลับมารับเกณฑ์บวกเฮกับเกณฑ์บวกแบบอ่อนๆหรือหอมรวยระรินเริ่ม 23 ธันวาคมถึงสิ้นปี 2568 เมื่อหัวหน้าเทวดาประจำตัวออกจากห้องขังกลับมาคอยแผ่บารมีคุ้มครองดวงชะตาให้โชคชัยให้ด้านการงานที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆมีคนสนับสนุนทุนหรือเดินทางไปดูงานต่างประเทศหรืออาจได้คู่ครองหรือแฟนแนวไม่หรือลูกเกณฑ์นี้จะส่งผลสั่นสะเทือนให้ชีวิตพวกท่านในเชิงบวกหากมีคนหาเรื่องผู้ใหญ่กว่าจะช่วยตามโฉลกผู้มีศักดิ์จากปีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงอีกเช่นกันจากเกณฑ์นี้จากมีเกณฑ์ลบสาหัสเกิดในชีวิตจะพอช่วยให้ลดเหลือลบหากลบจะเป็นลบน้อยและหากลบน้อยจะปัดเป่าไปได้ตามโฉลกผิดสัพพเคราะห์มั่นหมายให้โทษแก่ลัคนาหลายพฤหัสบดีให้คุณก็อาจคุ้มภัย กล่าวโดยสรุปแม้จะลัคนาสถิตราศีเมถุนเหมือนกันแต่การรับเกณฑ์บวกลบจากดาวจรจะแตกต่างกันไปในแต่ละดวงชะตาแต่หลักใหญ่ไม่น่าจะผิดจากเกณฑ์นี้ จึงปีใหม่นี้ขอให้ปฏิวัติใหญ่ค่าใช้จ่ายและใช้ชีวิตหลบมุมต่อไปแต่เกณฑ์บวกแทรกมาคือประมาณพฤษภาคมชีวิตเริ่มกระจ่างแจ่มใสกว่าปี 2566 มากมายด้วยงานที่ท้าทายผกผันแต่ไม่เหลือวิสัยที่จะรับมือมีโอกาสได้แฟนหรือลูกหรือคู่แถมได้ซ้อมรับความรุ่งโรจน์ทางเศรษฐกิจก่อนไปจัดเต็มปี 2569